มาแล้ว ทางขึ้นรอบเขาสามมุก นี่เราจะมาทางนี้ทางขึ้นรอบเขาสามมุก ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ที่มีบริการพวก เบียร์ อันนี้อาหารก็ ค่อนข้างราคา ดีพอสมควร แต่ว่านะคะ ร้านอาหารเช่าพื้นที่แพงก็ วิวดีก็ต้อง ราคาแพงเป็นธรรมดา อันนี้ก็บูฟิน บูฟิน อันนี้ก็ร้านบริการอาหารเหล้าเบียร์เหมือนกัน อันนี้เราก็ขับมาถึง ทางจะแยก ลงจุดชมวิว หินผาข้างหน้านี่บางบางวันนะ ตอนเย็นเราก็จะเห็นลิงขึ้นไปปีนป่ายอยู่บนยอดหินนู่น ทางขวามือขึ้นไปตอนเย็นเนี่ย ลิงจะเยอะมาก ส่วนที่เราวิ่งตรงนี้คือเราจะวิ่งรอบเขาสามมุก รอบเขาสามมุก ตรงนี้ก็จะมีลิงอยู่บ้าง แต่ตรงจุดชมวิวเนี่ย ตอนเย็นจะมีลิง มีลิงลงมา นี่ตรงนี้คือจุดชมวิวของบางแสนเรา เขาสามมุก เขาเรียกว่าเขาสามมุก จุดชมวิวเขาสามมุก อันนี้ก็คือจะเป็นตัวหนังสือ บางแสน เขาสามมุก นี่ จุดชมวิว นี่คือจุดชมวิว เราจะ ลงช้าๆ ตรงเนี้ยตอนเย็นก็จะมีลิงเยอะเหมือนกัน ลิงที่นี่ค่อนข้างดุนะ ยิ่งถ้าอากาศร้อนๆนี่เขาจะแบบอารมณ์อารมณ์ไม่ดี เพราะฉะนั้นอย่าอย่าไปอย่าไปเล่นกับเขามาก ให้อาหาร แล้วก็อย่าไป ลูบไปคลำเขา เพราะเขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อ่า ตรงขวามือนี่คือเจ้าแม่สามมุก เจ้าแม่สามมุก ตรงนี้โค้งนี้ โค้งนี้ ลิงจะเยอะมากในตอนเย็นโค้งนี้ ลิงจะเยอะมาก ขวามือที่เห็นนี่คือทางขึ้น ไหว้เจ้าแม่สามมุก เป็นศาลเจ้าศาลเจ้า จะมีกวนอิมองค์ใหญ่ อยู่บนอยู่บนนั้น อืม ตรงเนี้ย ตอนเย็นก็มีลิงอยู่บ้าง ตรงนี้ก็ซ้ายมือก็จะเป็นโซนร้านอาหาร ช่วงนี้กลางวันเราก็จะไม่ค่อยเห็นลิงเพราะเขาไปหลบแดด นี่คือ